คุณนาวินค่ะจากหนองบัวลำพูสวัสดีค่ะคุณนาวิน
ครับผม
ค่ะเชิญถามคำถามได้เลยค่ะ
พี่นาวินถามเลยครับถามเลยครับพี่
ฮัลโหล ครับถามไม่บอกเอาอัน
เม
ลูกไอ้หลานนั่นมันมาอัน ขึ้นเอาอันที่ดินที่บ้านกับเฮียน มันเป็นไปได้อยู่บ่อน คุณถนอม
หลานเหรอ
ครับผม
หลานมาเอาที่อะไรไปนะครับ
ที่บ้านครับที่เฮียนนะครับเนี่ยครับเฮียนนะครับ
บ้านเรือนบ้านที่บ้านที่เรือนปลูกบ้านนะที่กี่ไร่อ่ะ
ครับผม ประมาณงานหนึ่งนี่แหละครับเฮียน ทำหลังหนึ่ง
บ้านที่หนึ่งหลังที่หนึ่งงานบ้านหนึ่งหลังในที่ดินแปลงนี้นะ
ครับผม
โฉนดเป็นชื่อใครครับโฉนดบ้านเป็นชื่อใครครับ
โฉนดบ้านยังบ่ทันได้มีเป็นชื่อผู้ใดเพราะว่าผมบ่ทันได้ขึ้น เพราะว่าย่าก็ตายไปได้2 ปีแล้วผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวไว้หันสักก่อนกันห้านนั่นก็ค่อยสิย้ายเข้าไปนะครับ
และที่ดินหนึ่งงานเนี่ยมีเอกสารสิทธิ์อะไรหรือเปล่าครับหรือไม่มีเลย
บ่มีเลยครับ
ไม่มีเป็นที่ดินว่างเราครอบครองและปลูกสร้างบ้านไว้หนึ่งหลังมีทะเบียนบ้านเรียบร้อยแล้วใครไปขออนุญาตปลูกสร้างบ้านครับใครครับ
อืม
หมายย่ากับปู่ครับ
ปู่กับย่า
ย่ากับปู่
พ่อกับแม่พ่อกับแม่ครับ
พ่อกับ พ่อกับแม่คุณนาวินเนี่ยไปเป็นคนขออนุญาตปลูกสร้างบ้านหลังนี้ในที่ดินหนึ่งงานนะ
ครับผม
แล้วต่อมาหลานมาทำอะไรครับ
หลานมา พอดี แม่กับพ่อนี่ตายไป3 ปีแล้วบัดนี้
ครับ
มันเลยเป็น
ครับ
สำเนาว่างอยู่ผมก็เลยว่าเอาไว้หันละผมมัน เดี๋ยวอันอยู่ดีสำบายผมก็สิย้ายเข้าไปแทนที่นะครับ
ครับ
บ้านนี้หลานก็เลยจังมาจะใส่ พี่สาวเขาเล่นเอื้อนมาขึ้นเอา เขาเอาซื้อเขาไปในอันสำเนาทะเบียนบ้านเก่าเขาก็เลยบอกว่า
ทะเบียน
ถ้าเอาเขาก็บ่บอกผมแล้วเขาก็บ่อัน เว่าบ่บอกบ่ว่าบ่อันปรึกษาผมเขาเอาเขาไปเลยเขาเข้าไปแล้วเขาก็เลยว่า ผมนี่เบิดสิทธิ์แล้วที่สิได้อันที่ดินกับอันเฮียนหลังนี้
อื
เพราะว่าเฮียนหลังนี้ก็ผมก็เป็นผู้อยู่เป็นผู้เลี้ยงพ่อกับแม่มาตั้งแต่พ.ศ.
ทีนี้
23 24พุ่น
แล้วใครเป็นคนสร้างบ้านนี้
ผมก็จนเพิ่นตายปะ
ใครเป็นคนสร้างบ้าน
ผมครับ เป็นผู้สร้างบ้านครับ
แล้วใครเป็นขออนุญาตก่อสร้างไหม
อืม
ก็ตามเพื่อนบ้านกาย
สร้างเอาเองไม่ต้องขออนุญาตใช่ไหม
อยู่ ครับก็อยู่กับผู้นำพยาบาลผู้หยังนี่ล่ะอันเฮ็ดตามบ้านนอกบ้านนานี่ล่ะครับ
โอเคโอเคผมเข้าใจเข้าใจก็คือก็ปลูกสร้างบ้านกันขึ้นเองไม่ได้ขออนุญาตจากอบตนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะได้เป็นพยานหลักฐานว่าใครเป็นเจ้าบ้านใครเป็นคนขออนุญาตเพราะที่มันไม่มีเอกสารสิทธิ์
อือฮึ
นะครับ
ครับผม
แต่คุณนาวินบอกว่าคุณเป็นคนสร้างบ้านนี้และพ่อแม่ก็อยู่ที่นี่ต่อมาพ่อแม่เสียชีวิตแต่คุณนั้นไปอยู่ข้างนอกก็ไม่ได้มาอยู่ที่นี่ก็ปล่อยว่างไว้ปันดีคืนดีก็หลานก็เข้ามาอยู่และจับจองพอจับจองเข้ามาอยู่แทนแล้วก็บอกว่าลุงไม่มีสิทธิ์แล้วนะใช่ไหมลุงหรืออาเนี่ยลุงคุณนาวินเนี่ยเป็นอะไรกับหลานลุงหรืออา
เป็นหน้าครับ
เป็นคุณน้า
เป็นน้า
เป็นหน้า
เป็นน้า
นะ
แล้วพ่อแม่มีลูกกี่คนอ่ะ
พ่อแม่มีลูกอยู่ สี่คนห้าคนครับ
สี่ เอาห้าคนนะมีห้าคนนะ
มีลูกห้าคน
ครับ ครับผม
พ่อแม่มีลูกห้าคนแต่ว่าบ้านหลังนี้คุณเป็นคนก่อสร้างใช่เปล่า
ครับ ครับผม
คุณเป็นคนก่อสร้างแต่ที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์
ครับผม
ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่พ่อแม่มีมาก่อนใช่หรือเปล่าครับ
ครับผม
มีมาก่อนแล้วคุณมาแค่มาสร้างบ้านในที่ดินของพ่อแม่ให้พ่อแม่อยู่ใช่ไหม
ครับผม
พ่อแม่มีลูกห้าคนถูกต้อง
ครับผม
ฟังอาจารย์วินิจฉัยครับเชิญครับอาจารย์
ครับ เคสนี้จริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเอาชื่อไปเป็นทะเบียนบ้านได้อย่างไรยังติดใจอยู่ที่ฟังจากพี่ถนอมศักดิ์นะครับ
ครับ
อยู่ๆเนี่ยคนนอกมาเป็นเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยคุณย่าคุณตาเขาอยู่ นะครับเราต้องเข้าหาตรงเนี้ยทะเบียนบ้านที่สำนักงานอำเภอเนี่ยเรายังไม่ชัดเจนแล้วก็ในส่วนของคุณพี่เนี่ยนะครับตอนนี้ต้องไม่สามารถเข้าถึงได้แน่นะครับเอกสารพวกนี้เนี่ยอยากให้แกไปพบอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์นะครับไปเล่าเหมือนที่เล่าเราตรงนี้นะครับแล้วก็ให้อัยการเชิญอำเภอ ขอข้อเท็จจริงจากอำเภอมาแล้วก็เชิญหลานมารวมทั้งพี่น้องแกมาด้วยว่าตัวที่เข้าไปอยู่เนี่ยเข้าไปอยู่ได้อย่างไรและจริงๆการเข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านเฉยๆเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ แค่เป็นเจ้าของในครอบครองในเลขที่บ้านเท่านั้นส่วนสิทธิ์ในทรัพย์สินเนี่ยคนละส่วนกัน นะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นสำคัญนะครับแล้วก็มรดกเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นทรัพย์สินของพ่อแม่ นะครับแม้ไม่มีหลักฐานนะครับมันก็เป็นของทุกคนนะครับที่เป็นทายาท ไม่ใช่ว่าหลานคนเดียว
ค่ะ
นะครับข้อมูลยังไม่พอพี่ถนอมจะวินิจฉัยว่าหลานจะมาอยู่ได้สิทธิ์อะไร
อืม
อยากจะให้ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์แล้วเล่าอย่างเงี้ยครับหรือจะติดต่อมาไปทางผมอีกทีนึงแล้วก็ให้จะได้บอกน้องอัยการว่าได้ดูรายการตรงนี้แล้วก็ช่วยรับเรื่องแล้วก็เชิญหน่วยงานที่ผมพูดที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาซักข้อเท็จจริง
เออ อืม เออ ครับ ครับ
นะครับจะได้เอาเอกสารมาปูมากางกันเลยว่าเนี่ยมีคนมาแจ้งอ้างว่าเป็นอะไรยังไงแจ้งจริงแจ้ง
ค่ะ
ได้ครับ
เท็จยังไงแจ้งเท็จก็จะ
ครับ
อืม
ผิดด้วยนะเจ้าพนักงานไม่ได้นะครับ
เออ ได้ครับ
ทีนี้พี่นาวินอยู่ที่หนองบัวลำพูใช่ไหมคะต้องไปที่
ครับผม
อัยการคุ้มครองสิทธิ์ในพื้นที่
อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์หนองบัวลำพูครับคุณเอครับ
เออ
อ่า
คุณนาวิน
ครับผม
ครับผม
คุณนาวินอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
66
66 ปีเอาอย่างนี้ก่อนนะพี่นะพี่ฟังที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้ผมสรุปให้ฟังเข้าใจดังนี้ครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นของพ่อของแม่ถูกนะ
ครับ ครับครับ
เมื่อเป็นที่ดินของพ่อของแม่จะมีเอกสารสิทธิ์หรือไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็ตามนะครับถ้าไม่ใช่ที่หลวงเนี่ยนะ ที่ทั้งหมดเนี้ยต้องมาแบ่งพี่น้องของพ่อกับแม่นะทุกคนเท่ากันนะแบ่งกันนะแบ่งกันนะ
ครับผม
นี่ตามกฎหมายก่อนนะให้รู้ก่อนว่าที่ตรงนี้ที่ดินน่ะแบ่งกันส่วนบ้านน่ะเป็นของพี่ พี่ยังเป็นคนปลูกสร้างบ้านบ้านน่ะมันรื้อถอนออกจากที่ดินได้
ครับ ครับผม
อาจารย์เป็นตั้งคำถามว่าหลานเข้าไปเป็นเจ้าบ้านในทะเบียนบ้านหลังนี้ได้อย่างไรนะครับไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องพูดตรงนี้แต่ว่านี่คือคำถามว่าเขาไปเข้าไปอยู่ได้ไงหลังจากพ่อแม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านพ่อแม่เป็นเจ้าบ้าน ใช่ไหมคุณนาวิน
ครับผม
เพราะคุณไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนี้ใช่หรือเปล่า
ครับแต่ก่อน
อืม
อยู่ครับแต่
แล้วย้ายออก
แล้วคุณย้ายออกไปเพราะงั้น
แกได้ลูกได้เมียแล้วก็เลยบ่ได้อยู่ครับ
เพราะฉะนั้นก็พ่อแม่มีชื่อในทะเบียนบ้านหลังนี้อาจจะผมใช้คำว่าเป็นเจ้าบ้านต่อมาเขาตายไป
อืม ค่ะ เสียชีวิต
หลานมามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนี้ได้อย่างไรไม่เป็นไรพี่ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดหนองบัวลำพูวันไหนไปได้
ครับครับ
วันจันทร์ไปได้ไหมวันจันทร์ได้ไหมหรือวันอังคารบอกผม
ได้ครับ
ได้เอาไปวันจันทร์นะวันจันทร์10
ได้ครับ
โมงนะ
ครับ
วันจันทร์10 โมงไปเดี๋ยวไม่ต้องแต่เอาว่าได้หรือไม่ได้เอาวันไหนบอกผม
แต่ว่า
เอาวันที่เราสะดวกวันไหนคะ
ได้ครับได้ครับ
วันจันทร์10 โมงไปพบอัยการเดี๋ยวนะฟังผมนะพี่
แต่ผม
วันจันทร์10 โมงไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดหนองบัวลำพูเดี๋ยวอาจารย์ณรงค์จะประสานทางอัยการทางโน้นตั้งแท่นไว้รอว่าคุณลุงนาวินจะไปพบขอปรึกษาเรื่องนี้พอไปปั๊บเนี่ยทุกคนจะถูกเรียกเชิญมาหมดเลยครับแล้วก็มานั่งคุยมาแบกันบนโต๊ะว่ามันยังไงใครมีสิทธิ์ใครไม่มีสิทธิ์ยังไงถึงตอนนั้นทุกคนจะรู้ทั้งหมดเลยแล้วก็จะจัดการยังไงก็ท่านอัยการก็จะช่วยเคลียร์ให้โอเคไหมอย่างเงี้ย
ครับครับครับ ครับ ครับ ครับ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 
จะได้ไม่ต้องไปถกเถียงกันเองไม่รู้ใครมีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์มีสิทธิ์ดีไม่มีอะไรเงี้ยนะเอางั้นนะลุงนะวันจันทร์10 โมงเดี๋ยวประสานให้นะลุงนะ
ครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับ